สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาอัปเดตคลิปความรักความสัมพันธ์ของคุณกันต่อ มากันที่ วัน ไม่ใช่วันมากันที่ราศีแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มกันที่ราศีอาจารย์ทำงานช้าเนาะมัวแต่พักผ่อนอยู่ <laughs> เอามาเสียงสดใสรู้สึกดีขึ้นค่ะ แต่ยังไม่ได้กลับไปนะคะ ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำบางปะกงนะคะ โอเค มากันราศีแรกจ้ะ มากันที่ราศีกันย์ วันที่ 22 สิงหาถึง 22 กันยาค่ะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นวันที่ไม่เหมือนของไทย เป็นการดูดวงทั่วไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะอย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้นนะคะ มันคือ general reading ดวงทั่วๆไป โอเคไหม มาจากกันจ๋า 16 ถึง 31 ธันวานี้สิ้นปีพอดีความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรจ๊ะ ขอพลังงานหลักหนึ่งใบ มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ เปิดแล้วนะคะคอร์สการเรียนการสอนดูไพ่ยิปซีแบบศาสตร์ตะวันตก ภายในวันที่ 17 มกราคมใครสนใจ add ไลน์มาคุยนะคะ รับแค่ 10 ที่นั่ง น่าจะเกือบเกือบเต็มแล้วด้วยมั้งเหลืออีกแค่ที่นั่งหรือ 2 ที่นั่งไม่แน่ใจนะคะ โอเคกันจ๋าคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณรัก คนที่คุณรัก The Devil ใครบางคนยังเป็นเวรเป็นกรรมกับคุณอยู่นะจ๊ะเขาก็อยากหลุดพ้นเช่นเดียวกับคุณนั่นแหละจ้ะ นะจ๊ะ เขายังมีความรักดีๆให้คุณอยู่ เขาอาจจะทักคุณมาหรือเปล่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ แนวโน้ม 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 The High Priestess เป็นรักซ้อนซ่อนเงื่อนเหรอจ๊ะ รักซ้อนซ่อนกลซ่อนเงื่อน หรือคุยกับคนที่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็เลิก คุณมีครอบครัวแล้วเหรอจ๊ะกันจ๋าหรือบางคนมีครอบครัวแล้ว มีการไปไปกลับกลับกันอยู่ หรือได้รับข่าวสารอ่ะมา ไพ่ใบแรกของคุณค่ะ ไพ่ใบแรกหนึ่งใบ พลังงานหลักของคุณ แล้วก็ความรักของคุณ5ใบ คนที่คุณรัก5ใบ แนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตอีก5ใบ ไพ่ใบแรกเป็น Page of Pentacles คุณก็ยังเก๊กๆอยู่นะ มีความรู้สึกว่ามีใครก็เดินเข้ามาหาคุณไหมคะ มีใครนำความรู้สึกดีๆ ซึ่งอยากพัฒนาความสัมพันธ์นี้กับคุณไหม มีเด็กน้อยเข้ามาหรอคะ มีเด็กน้อยมาขอโอกาส อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คุณก็ยังไว้ฟอร์มนิ่งๆ เฉยๆ ไม่หือไม่อือ ไม่อะไรทั้งนั้นนะจ๊ะประมาณนั้นหรือเปล่า หรือคุณกำลังไปโฟกัสกับเงินกับทองทรัพย์สิน เงินทองการงาน ซึ่งมันมีความสดใสขึ้นมาแล้วนะจ๊ะบางสิ่งบางอย่างไพ่ของคุณ5ใบอดีต ปัจจุบันอนาคตค่ะ อดีตที่ผ่านมาได้3ไม้เท้า การเฝ้ารอค่ะ การเฝ้ารอรออะไรอยู่ รอความสำเร็จกับการงาน รอความสำเร็จที่ทุ่มเทไป รอคนเก่า รอคนไกล รอคนที่จากไป ให้เขากลับมาหรือเปล่าเอ่ย ประมาณนั้นไหมจ๊ะ ไพ่5ใบค่ะอดีตปัจจุบันอนาคตเนาะ คุณกำลังมองย้อนความถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมามองย้อนให้เป็นผู้ให้เหมือนกับคุณรู้สึกว่าคุณได้อะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาเรียกว่ามองย้อนหรือมองกลับไปในความสัมพันธ์มองถึงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ที่มาเร็วบางสิ่งบางอย่างมักจะไปเร็วเสมอคนที่คุณคบคุณคุยอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าเกิดการทะเลาะกันคุณอยากกลับไปเหรอคะในความสัมพันธ์นี้หรือคุณกำลังมีความรู้สึกถึงคุณไปโฟกัสกับสิ่งอื่นของคุณกับงานกับเงินกับชีวิตน่ะเหมือนคุณพยายามโฟกัสกับงานคุณกำลังทุ่มเททุ่มใจให้กับการงานเป็นอย่างมากนะแต่ในความรู้สึกของคุณก็ยังมีความขัดแย้งบางคนทะเลาะกันจบกันมีความขัดแย้งกันในใจบางคนอยากกลับไปในความสัมพันธ์คุณจะได้รับความสำเร็จกับการงานนะคะนี่ไง King of Pentacles ยังรู้สึกนั่งเฉยๆค่ะไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่หือไม่เออจากการจ๋านั่งนิ่งๆอยู่บนบัลลังก์รักไหมก็ยังรักอยู่ยังอยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์แต่ทำอะไรไหมก็ไม่ทำหรอกนั่งเฉยๆนั่งไม่ทองไม่รู้ร้อนนั่งอยู่แบบนั้นละค่ะนะจ๊ะคือไม่ทำอะไรกับความสัมพันธ์ทั้งนั้นนะจ๊ะนิ่งเฉย ประมาณนั้นแล้วไงต่อ ไปทำบุญมาเหรอจ๊ะ The Hierophant ค่ะไพ่พระขึ้นมาเชียวไปทำบุญไปขอให้อยู่ขอให้ไปหรือขอให้เขาจากไปหรือในความสัมพันธ์ที่พระท่านมาเตือนว่าต้องอยู่ในศีลในธรรมมันจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือเปล่าจ๊ะไปต่ออีกสักหนึ่งใบดิ The Tower ค่ะบางสิ่งบางอย่างความรู้สึกของคุณมันถล่มทลายลงมาแล้วความสัมพันธ์ใดๆก็ตามที่คุณรออยู่คุณอาจจะหมดความหวังแล้วก็ได้ว่าความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่กลับมาแล้วคนที่เขารักคุณไปคนที่เขาเคยเลิกกับคุณไปคนที่เขาห่างหายจากไปไกลอาจจะไม่มีความรู้สึกที่จะกลับมาแล้วคุณรู้สึกได้หรือเปล่าคุณรู้สึกได้คุณอาจจะคุยกับราศีมังกรค่ะราศีมังกรธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะ พลังงานของธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกค่ะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมไฟก็มาหมดทุกราศีเลยจ้าหนูจ๋า คุณรู้สึกว่าคุณเป็นผู้ให้แต่ไม่ได้รับอะไรตอบแทนเลยเหรอจ๊ะคือคุณเป็นคนใจดีเนาะช่วยเหลือคุณอาจจะช่วยเหลือคนรอบข้างช่วยเหลือครอบครัวมีภาระมากมายที่ต้องแบกรับเป็นคนให้จิตใจที่เป็นคนให้แต่ไม่ได้รับการตอบแทนหรือการดูแลสักเท่าไหร่นะจ๊ะ โอเคคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงค่ะ The Devil ค่ะเขายังติดบ่วงติดห่วงอาจจะเป็นบ่วงห่วงของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ซ้อนเป็นห่วงที่ยังไม่ห่างหายยังคิดถึงกันยังฝันเห็นกันยังมองกันอยู่ในความสัมพันธ์ยังไปไปกลับกลับวนวนเวียนเวียนหรือยังได้รับข่าวสารใดๆก็ตามในความสัมพันธ์ยังมีกันและกันอยู่ Judgment เขาอยากปลดปล่อยค่ะเขาอยากหลุดพ้นเขาอยากปลดปล่อยจากความรู้สึกนี้แต่ถามว่าเขาปลดปล่อยได้หรือยังก็ยังนะความรักยังคงอยู่กับคนคนนี้เขายังมีความรักให้คุณอยู่นะเขาอยากทักคุณมาน่ะ คุณจะใจอ่อนทักเขาไปหรือเขาจะทักคุณมาเนาะ เขาอยากได้ความชัดเจนกับความสัมพันธ์นี้ค่ะบางคนนะบล็อกกันไปแล้วด้วยแหละ คุณอาจจะคุยกับคนที่มีชื่อเสียง มีคนรู้จักมากมายมีคนอาจจะเป็นเน็ตไอดอลเป็นยูทูบเบอร์เป็นดารานักร้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงนั่นแหละ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความสุขกับการงานของเขานะคะเขาพยายามบล็อกกายบล็อกใจกับคุณเพราะเขารู้ว่า ถึงจะอยากเคลียร์อยากพูดอยากคุยแต่คุณไม่ทำอะไรคุณไม่ตอบสนองอะไรเขาสักอย่างเขาก็อยู่ของเขายังมีความสุขอ่ะเขาก็อยู่ของเขายังมีความสุข ไพ่5ใบของแนวโน้มความสัมพันธ์ในอนาคตค่ะ The High Priestess ค่ะ Knight of Pentacles King of Swords 10ถ้วยแล้วก็2เหรียญ ความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ลับๆแม้รู้กันอยู่2คนนะจ๊ะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็มีเซนส์เขาก็มีเซนส์กำลังใช้เซนส์ของตัวเองนำทางกับชีวิตอยู่หรือเปล่าจ๊ะหรืออารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเมื่อวานนี้บอกรักแต่วันนี้เมื่อวานนี้บอกเลิกวันนี้มาบอกรักอีกแล้วเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวรักเป็นคนอารมณ์ไหลคั่วคุณคุยกับคนที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์ลึก ซ่อนเงื่อนเขาเรียกว่าอ่านยากเป็นคนที่อารมณ์ซับซ้อนเพราะงั้นเดี๋ยวเป็นเหมือนไบโพล่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้าประมาณนะคะ ประมาณนั้น Knight of Pentacles มาบอกว่าอยากจะมีคนกลับมาแต่อย่าใจร้อนในความสัมพันธ์ใดๆก็ตามถ้ามันใจร้อนแล้วมันจะพัง คุณมีครอบครัวเราหรือเปล่ากันถ้าคุณไม่มีแสดงว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเป็นอย่างมากคุณอยากกลับไปในความสัมพันธ์นี้นะสองเหรียญหรือจะมีการไปไปกลับกลับของความสัมพันธ์นี้การไปไปกลับกลับการยังห่วงหาอาทรยังคิดถึงยังวนเวียนป้วนเปี้ยนเขาอาจจะยังอยู่ในใจของคุณอยู่ในที่ทำงานของคุณอยู่ในความรู้สึกของคุณเขาหรือคุณก็ไม่รู้แหละยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ในกันและกันยังไม่ห่างหายยังไม่จากไปยังไม่ รู้สึกว่ายังไม่ หายห่าง ยังไม่ร้างราเลิกรักแต่ไม่เลิกราแต่ไม่เลิกรักประมาณนั้นไหนอีกใบดิจ๊ะ เขาก็ถือคุณไว้ในมือ Queen of Pentacles Queen คนนี้ก็ถือคุณไว้เช่นเดียวกันเขายังรักเขายังชอบเขายังมีความผูกพันผูกจิตผูกใจกับใครบางคนเขายังคิดถึงคุณอยู่ค่ะด้วยความรู้สึกของเขาเขาถือคุณไว้ในมือแต่ถามว่าเขาจะทำอะไรไหมก็ไม่นะความรู้สึกของเขาสิ่งที่เขาอยากจะทำเขาอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้มากกว่าอยากจะไม่คิดอยากจะไม่คิดถึงอยากจะเลิกอยากจะเลิกทุกข์ประมาณนั้นเขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดยังไงกับคุณ The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมภ์ค่ะ3ถ้วยเป็นกัลยาณมิตรค่ะเขาบอกว่าจะจบจากบางสิ่งและเป็นกัลยาณมิตรอุ้ยจะมีคนกลับมาหรือเขามีรักครั้งใหม่เนี่ยเขามีคนใหม่แล้วหรือเปล่าเขาบอกที่ผ่านมาเขาต้องอดทนในความสัมพันธ์อย่างมากต้องอดทนอดกลั้นปรับตัวปรับความรู้สึกในความสัมพันธ์ที่เป็น third party เขาก็รู้ว่าเขาเป็นบุคคลที่3ของรักครั้งนี้คนคนนี้ค่อนข้างเจ้าชู้ friendly ทีเดียวเขามีคนเข้ามาจีบเยอะเลยนะ ค่อนข้างน่ารัก friendly ทีเดียว เขารู้สึกว่ามันยากลำบากในความสัมพันธ์นี้เขารู้แล้วว่าเขาพยายามมองว่าความสัมพันธ์นี้ต่อให้พยายามแค่ไหนก็ไปไม่ถึงฝันค่ะ คุณล่ะรู้สึกยังไงกับเขาคะ King of Swords ค่ะ The Wheel of Fortune สามดาบเจ็บเหรอจ๊ะกันจ๋าเจ็บกับอะไรเจ็บกับรักที่เป็นไปไม่ได้ เลือกก็ไม่ได้เลิกก็ไม่ได้เลือกจะรักก็ไม่ได้เลือกจะเลิกก็ไม่ได้คุณน้อยใจเขาอะคุณบอกคุณน้อยใจเขาคุณรู้สึกเจ็บกับความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะมีโลกสองใบก็ได้นะคุณมีความรักคุณมีครอบครัวคุณโฟกัสกับงานกับเงินกับชีวิต แต่คุณยังมีความรู้สึกกับคนคนนี้อยู่เป็นสามดาบความเจ็บ ความเจ็บที่ไม่อาจลืมเลือนได้เขายังสร้างความเจ็บปวดสร้างความช้ำใจสร้างความร้าวรานสร้างความเจ็บให้กับคุณบางครั้งคุณก็อยากเดินออกไปเหมือนกันคุณเป็นคนใช้สมองมากกว่าใช้ใจจริงๆคุณมีเขาก็ได้ไม่มีเขาก็ได้คุณเป็นคนตัดสินใจเองที่จะเลือกออกมาจากความเจ็บนี้หรือเขาอาจจะไม่ทนอยู่กับคุณเพราะมันเจ็บก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะจ๊ะไปต่อเซ เสียงรถขึ้นสะพานจ้ะมีสะพานเห็นไหมพอรถขึ้นไปก็จะโยกโยกเยกเยกเสียวแบบว่าเสียวว่ามันจะตกลงมาไหม <laughs> ไปกันต่อราศีกันย์ การจ๋าไปต่อซิในความสัมพันธ์ของคนบางคนเบรกกันไปไม่คุยกันนิ่งเฉยใส่กันเงียบใส่กันความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสกลับมาได้ไหมคะ มีโอกาสกลับมาได้ไหม The World คือการจบจากบางสิ่งบางอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่จากบางสิ่งบางอย่างรักที่ไม่เท่าเทียมรักที่มันมีความรู้สึกถึง อารมณ์ที่ให้ยังมีความปรารถนาคุณยังสืบยังส่องยังตามเฝ้ามองเขาเช่นเดียวกับเขาเหมือนกันที่ยังสืบยังส่องอยากรู้ความเคลื่อนไหวอยากรู้ความเป็นไปคุณสบายดีไหมบางคนไม่ได้พูดไม่ได้คุยห่างหายกันไปแล้วแต่ยังส่องกันอยู่นะคะ เขา มีความเครียดอยู่ในความกังวลมีความกังวลใจมีความว้าวุ่นใจอยู่ในความสัมพันธ์นี้ไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่ควรจะมีอยู่หรือควรจะจากไปดีแต่คุณยังมีความต้องการหรือเขายังมีความต้องการกับความสัมพันธ์นี้ แต่คุณให้ไม่ได้หรอก10 เหรียญ คุณพยายามโฟกัสกับเงินงานชีวิตทรัพย์สินครอบครัวของคุณเป็นหลักคุณไม่ได้มองความรักเรื่องนี้เป็นหลักค่ะ โอเคเขาอยากให้ความสัมพันธ์นี้เป็นแบบไหนคะ เขาอยากให้คุณรักเขาใส่ใจเขา รู้สึกดีๆกับเขาทำดีกับเขาบ้างถ้ามันไม่ได้แบบนั้นเขาก็พร้อมจะเดินจากไป The Star ก็มา เขาพร้อมจะเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่มันมีโอ้มีสองถ้วยมี love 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 ด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยเขายังรู้สึกดีกับคุณยังรักคุณยังเหนียวแน่นกับคุณแต่ เขาอยากไปจากคุณเอ้ยอะไรวะอาจารย์ทำไมมันย้อนแย้งใช่ไหมใช่มันย้อนแย้งเพราะว่าเขามีความรู้สึกว่าอยู่ตรงนี้ไปก็ไม่ได้มีอะไรดีไม่ได้มีความมั่นคงในรักไม่ได้มีความมั่นคงในความรู้สึกไม่ได้มีความมั่นคงในอะไรสักอย่างเลยซึ่งมันทำให้เขาต้องทุกข์แต่ถามเขาอยากกลับไหมด้วยความอยากกลับก็อยากรักก็รักทุกข์ก็ทุกข์เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรดีกับความสัมพันธ์นี้สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวคือ จบกับมันแล้วไปข้างหน้าซะรักก็เอาไว้ในใจเขาอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบนั้น ค่ะคุณมีคนใหม่เข้ามาไหมคะคุณมีการเริ่มต้นใหม่กับงานกับเงินคุณมีคนใหม่เข้ามาค่ะคุณสานสัมพันธ์ใหม่ๆแต่มันไม่ปลอดภัยสำหรับคุณหรอกค่ะคุณยังรักคุณยังอยากจะกักคนเก่ายังรอคนเก่าๆอยู่ยังรู้สึกถึงความยากลำบากคุณพยายามไม่โฟกัสกับคนที่เข้ามาหรอกนะมีคนมาหยิบยื่นไมตรีคุณเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเจ้าชู้เป็นคนมีเสน่ห์หรือเป็นคนดูดี แบบดูดีอ่ะรัศมีเปล่งปลั่งมาแต่ไกลเดินไปหมาเหลียวหลังเลยเอ้ยไม่ใช่เดินไปคนเหลียวหลังเลยค่ะ <laughs> เดินไปนี่ใครก็แบบอุ้ยทำไมคนนี้มีเสน่ห์จังอยากเดินตามคุณค่อนข้างจะมีเสน่ห์คุณพยายามโฟกัสกับงานกับเงินคนค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องความเครียดความกัดกุ้มเรื่องงานเรื่องเงินของคุณคุณค่อนข้างกังวลเรื่องความรับผิดชอบของคุณค่อนข้างมากกำลังหางานหาเงิน นะคะโอเคเขาฝากบอกคุณ5ใบค่ะการเขาฝากบอกว่า เขาอยากจะจบเขาเหนื่อยเขาเหนื่อยนั่นไง The Tower ก็มาเขาเหนื่อยแล้วค่ะเขาจะอยู่แบบนี้แหละอยู่กับครอบครัวเขาไปสังสรรค์กับครอบครัวไปอยู่กับครอบครัวหรือเปล่าคะ การที่เขาใช้ชีวิตของเขาเขาไม่มาวุ่นวายกับคุณเลยเพราะเขาต้องการดึงหัวใจของเขาออกมาจากคุณให้ได้เขาอยากจบกับคุณให้ได้ว่างั้นเถอะแต่การจบนั้นด้วยการที่เขาก็ยังมีจิตใจเล็กๆที่รีรอเหมือนมันยังตัดไม่ขาดมันร้อนรนทุรนทุรายเขาพยายามโฟกัสเขาอาจจะมีครอบครัวแล้วบางคนนะคุณมีครอบครัวแล้วเขามีแล้วต่างคนต่างมีครอบครัวบางคนไปโฟกัสกับครอบครัวของตัวเองเป็นหลักนะคะแต่ยังรอคุณอยู่ขอไพ่แนะนำ5ใบ ของคุณสิ ว่าคุณฝากบอกเขา5ใบสิคะ คุณฝากบอกเขา5ใบ คุณอยากให้ความคุณรู้สึกวุ่นวายใจกระวนกระวายคุณมีความลับเยอะ คุณมีความลับเยอะคุณกำลังทำใจให้มีความสุขเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เป็นอยู่ต้องแบกรับนิ่งเฉยและเงียบแต่คุณเป็นคนฉลาด คุณอาจจะได้รับข่าวสารอะไรบางสิ่งบางอย่างกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้คุณเป็น The Magician เป็นคนฉลาดคุณไม่อยากจบความสัมพันธ์นี้หรอกคุณอยากจะกักไว้คุณอยากจะมีเขาไว้ในขณะที่คุณก็มีคนอื่นๆอีกหลายๆคนนะเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้คุณก็นิ่งก็เฉยถ้าเขาจะมาก็มาถ้าเขาจะไปก็ไปคุณไม่ คือคุณไม่ได้ให้ความสำคัญกับเขาขนาดนั้น แต่เสียดายไหมเสียดาย อยากจะให้เริ่มไหมไม่ อยากจะให้ง้อไหมไม่ อยากจะให้คุณทำอะไรไหมก็ไม่เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี่ยคุณเองเนี่ยมีความรู้สึกคุณก็พยายามทำใจ คุณก็พยายามจะไปนิ่งๆ คุณก็พยายามที่จะเดินไปจากตรงนี้ให้ได้เช่นเดียวกัน คือคุณปล่อยชีวิตคุณให้ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ มาเรียงๆไม่ทำอะไรทั้งนั้น มันอยากมาก็มาอยากไป ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันไม่มีอะไรที่มันชัดเจนได้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ คุณจะนิ่งแล้วอยู่อย่างชาญฉลาดของคุณ ขอไพ่แนะนำ5ใบค่ะ ขอไพ่แนะนำ5ใบ ให้กับความสัมพันธ์นี้ โอ้ไม่มา5อ่ะ มาใบที่1มาใบที่2มาใบที่3มาใบที่4ความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ The Hangman คุณบอกว่าคุณรอคอยด้วยความอดทนและความเจ็บปวด ถามว่าเจ็บปวดในอะไรหรือบางสิ่งบางอย่างคุณคิดได้รู้ได้ คุณคิดได้รู้ได้ แต่คุณไม่สามารถทำอะไรได้เลย คุณมีอีโก้นะก้าวถ้วยมา คุณมีอีโก้ คุณคิดว่าไม่มีคนนี้ คุณก็มีคนอื่น choice คุณก็เยอะ คุณแค่อยากหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ คุณมองย้อนถึงความสัมพันธ์และคุณก็เจ็บกับคนคนนี้นะ คุณเจ็บกับเขานะ10ดาบ The Death คุณเจ็บแล้วคุณอยากจบกับความสัมพันธ์นี้ ในทางกลับกัน คุณเจ็บและคุณอยากเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ๆ คุณอยากดึงความรู้สึกใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ ๆ ขึ้นมา แต่ไม่รู้แต่คุณจะไม่ทำอะไร คุณจะอยากให้เขากระทำ คุณจะอยากให้ความสัมพันธ์นี้ให้เขากระทำไม่ใช่คุณ อยากให้เขากระทำอยากให้เขาแสดงออก อยากให้เขาชัดเจน อยากให้เขากลับมา คุณเจ็บนะ10ดาบนอนจมกองเลือดดิ้นกระเดวกระเดวแต่ในความเจ็บนั้นเนี่ย คุณเจ็บอย่างมีชั้นเชิง เจ็บอย่างด้วยความเงียบ เจ็บด้วยความรู้สึกของคุณเอง บางคุณแค่ยังผูกจิตผูกใจกับใครบางคนเท่านั้น จริงๆ คุณต้องการเขามากขนาดนั้นไหมก็ไม่ คุณรักเขาขนาดนั้นไหมก็ไม่ แต่มันแค่ยังผูกจิตผูกใจกับใครบางคน ซึ่งมันไม่อาจลืมเลือนหรือไม่อาจจะไปทางไหนได้ เพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์นี้ไพ่แนะนำว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่แบบนี้เรามีความสุขในที่ของคุณก็อยู่ไป ก็อยู่ไปเลย ก็จบซะ The Death จบแล้วก็ไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่ อะไรที่มันจบไปแล้วก็ไม่ต้องสานความสัมพันธ์ อะไรที่มันจบไปแล้วก็ไม่ควรจะเริ่มต้น อะไรที่มันจบไปแล้วก็ให้มันจบ ก็ให้มันแล้วแล้วไป นะคะ เพราะว่าถ้าการจบแล้วคุณยังไปปลุกความรู้สึกที่มันตายไปแล้วฟื้นกลับคืนมา คุณก็ไม่สามารถตอบสนอง หรือเขาก็ไม่สามารถตอบสนอง อารมณ์และความรู้สึกของคุณได้ เพราะฉะนั้นมันมีแต่เจ็บกับเจ็บ จะไปต่อก็เจ็บ จะอยู่ต่อก็เจ็บ มันไม่มีอะไรไม่เจ็บค่ะ เพราะฉะนั้นเลือกเลือกเลือกกัน คุณถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเลือกตัดสินใจ ถึงเวลาแล้วไหมที่คุณจะ จะทำยังไงจะลุยก็ลุยเอางี้ถ้าอยากลุยต่อก็ไปแต่ถ้าอยากจบก็จบไปเลยให้มันเด็ดขาดเด็ดขาดในความสัมพันธ์เพราะคุณเองน่ะทำอะไรไม่ได้อีโก้ก็มาเต็มแบบนี้เนี่ย9ถ้วย9ถ้วยมีความรู้สึกว่าคนที่มีทั้งเลข9เลข10มีทั้ง9มีทั้ง10เหมือนจะขาดเหมือนจะเกินเหมือนจะเกินเหมือนจะขาด <laughs> อะไรวะอาจารย์คือ9ถ้วยคือการขาด1ถ้วย10ถ้วยมันครบแล้วแต่คุณยังรู้สึกขาดอะไรของคุณคือครบคนบางคนมีครอบครัวแล้วคุณมีครอบครัวที่สมบูรณ์คุณมีครอบครัวที่อบอุ่นคุณมีรักที่ดีในบ้านครอบครัวคุณดีแต่คุณยังแสวงหาตั้งหากสิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณขาดขาดในใจค่ะมันเป็นสิ่งที่ขาดในใจเพราะนั้นอะไรที่มันขาดในใจใจบางคนน่ะมันเติมเต็มกันไม่ได้หมดหรอกค่ะใจบางคนมันไม่สามารถให้กันได้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเลือกซะว่าจะเลือก ไปต่อพอแค่นี้เลือก กับสิ่งที่คุณเป็นเลือกกับสิ่งที่คุณรักเลือกกับชีวิตของคุณ ถ้าไม่รักอย่าไปกักไว้เลยนะจ๊ะกันจ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box เลยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ